เมื่อกี้ใส่ผงชูรสไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับผม เพื่อความหวานนะครับ เพิ่มความหวานให้อร่อยนะครับ ไฟที่ใช้นะครับ ไฟกลางนะครับ ไฟกลางนะครับ ทัพพีที่ใช้แล้วทัพพีไม้นะครับผมก็ จะได้ไม่ร้อนมือนะครับ หม้อนะครับ เป็นหม้ออลูมิเนียมนะครับ ผมหม้อหูนะครับ
เบอร์40
เบอร์40นะครับผม ถ้าเล็กกว่านี้มันจะเต็มหม้อนะครับ ต้องใช้หม้อเบอร์ใหญ่หน่อย ใหญ่เกินก็หนักครับ อันนี้คือ เบสิกเบื้องต้นนะครับผมในการคั่วก่อนนะครับ ยังไม่เข้า อัตราส่วนผสมชุดใหญ่นะครับ เราจะทำอย่างนี้ไปอีกนานไหมเนี่ย
นานค่ะ 30 นาทีค่ะ
โอ้โห30 นาทีนะครับผมต้องคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ30 นาที อนาคตต้องใส่ต้องมีเครื่องหมุนนะครับผมต้องมีเครื่องกวนนะครับเนี่ยดูแล้วเนี่ย ถ้ามีเครื่องกวนนี้ต้องจำหน่าย วันละอย่างน้อยนะครับ วันละเป็นพัน ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปทีหลังนะครับ